สวัสดีค่ะวันนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าป่าไปหาเห็ดนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิเข้าป่าเฮากะมาบำรุงหน้ากันก่อนค่ะ มีพี่น้องของเฮาหลายคนถามเข้ามาว่ากุ๊กไก่เดี๋ยวนี้ไปใส่อีหยังมาเป็นหยังหน้าคือขาวคือใสขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายแท้นี่เลยค่ะพี่น้อง แกใส่จุฬาเซรั่มนะคะของคุณตายเพ่นผักค่ะ จุฬาเซรั่มตัวนี้เพิ่นสิซอยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะคะ ผู้ใดที่ว่ามีปัญหากระฝ้าหรือว่ามีห้อยดำห้อยแดงจากสิว ถ้าใส่จุฬาเซรั่มเข้าไปหน้าก็สีขาวสีใสขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นใบหน้าของไก่ณตอนนี้นะคะตะกี้หน้าไก่นี่เป็นฝ้าเป็นกระดำเต็มหน้าเลยพอได้ใส่จุฬาเซรั่มประมาณเดือนหนึ่งเนาะตอนนี้หน้าไก่ก็ขาวใสขึ้นค่ะ วิธีใส่ก็บ่ยากค่ะพี่น้อง ไก่ใส่ทาเช้าทาแลงค่ะ ยามมื้อเช้าก่อนเข้าป่าแล้วก็ยามแลงก่อนนอนเนาะ เนี่ยมื้อนี้ก็สิเข้าป่าก็จะทาเลย ทาจุฬาเซรั่มให้ทั่วๆหน้าค่ะ ใส่ดีแล้วจังบอกต่อเด้อพี่น้องอันนี้ไก่ใส่ดีใส่จริง มันเห็นผลเนาะก็เลยอยากแนะนำเนาะ นี่ พอทาจุฬาเซรั่มแล้วแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ทาครีมกันแดดแล้วก็แป้งฝุ่นค่ะ หลังจากนี้เฮาก็เข้าป่าได้เลยพอไปเข้าป่านี่ก็ถืกแดดถืกลมจั่งซี้นะเฮาก็สิบ่ดำบ่แดงค่ะพี่น้อง ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะ จุฬาเซรั่มนะคะ มีขายตามออนไลน์ทั่วไปเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะบัดนี้เดี๋ยวเราไปเข้าป่ากันค่ะ